สบายดีครับ สบายดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้ลุงแม็กพามาสำรวจป่าครับ บริเวณป่าแห่งนี้ เห็ดออกครับผม ลุงแม็กจำได้ว่าประมาณเดือนกรกฎาเนาะลุงแม็กมาเก็บ มาบ่ทันเพิ่นครับเห็ดออกแล้ว แต่ว่าปีนี้เป็นครั้งแรกที่มาสำรวจเบิ่ง ว่าจะมีเห็ดออกหรือยัง ส่วนมากเห็ดนี่ก็จะเป็นเห็ดไข่ครับเห็ดตะไคร้ บริเวณแถวนี้ ครับ มาสำรวจเบิ่งก่อน ว่าเป็นจั่งใดเห็ดลอยออกบ่ ปกติแล้วถ้าเห็ดออกนี่ บริเวณข้างทางนี่รถจอดหลายแหละครับ <laughs> แต่ว่าเป็นหยังครับที่ว่ามาสำรวจเบิ่ง ว่า เห็ดออกบ่เนาะครับ ก็จะได้ฮู้ตัว โอ้ ฝนตกครับ มื้อก่อน ฝนตกมื้อก่อนใบไม้ก็หลายอยู่ ถ้าเห็ดออกนะครับบริเวณตรงนี้มันสิบ่มีใบไม้เลยเด้ครับพี่น้อง มีแต่ฮอยคนเคลียร์เห็นแต่ขี้ดินพุ่นล่ะครับ ขี้ดินหลายคักล่ะ เอ้ยเห็ดหลายคักเลยครับ อืม เรามาย่างสำรวจย่างดินเบิ่งนำลุงแม็กครับ เห็ดยังบ่ทันเห็นเนาะ ก็แสดงว่าคงจะยังบ่ทันได้ถึงฤดูกาลนะครับ คงจะยังบ่ทันได้ถึงฤดูกาลเก็บเห็ด เพิ่งเริ่มต้นนะครับฝนตก ได้บ่กี่มื้อ แต่อากาศมันอบอ้าวครับ พาพี่น้องเบิ่ง ไปจัก สามสี่ นาทีเนาะ เพื่อได้จักคลิปหนึ่งลง YouTube ช่องลุงแม็กสัมมะปิ channel นะครับอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ลุงแม็กเด้อครับ ขอโฆษณาก็อย่ากดข้ามเด้อ นะครับเพื่อเป็นค่าน้ำมูกค่าน้ำมันให้ลุงแม็ก <laughs> นะครับกดไลค์ให้ลุงแม็กนำแน่ก็ได้ค่ามามาค่าผงชูรส ยังบ่ทันได้ เห็นดอกเห็ดครับพี่น้อง สรุปได้ว่า ยังบ่ทันได้ถึงฤดูกาลของเพิ่นออกเนาะโอ้มีแต่ขี้ ขี้แมลงน่าจะเป็นขี้แมลงอ่าเขาเรียกแมลงหยังเกาะ แมลงที่มันกินได้นะแมลงหยังเนาะ ก็ ขี้แมลงครับผม ที่เขาขุดน้ำมัน ขี้ดินแล้วนะมันก็จะมีตัวตัวสี สีเหลืองๆนะมันแมลงหยังหนอที่ป้าอ้อมไปขุดนะ แม่ก็จำชื่อบ่ได้ครับขออภัยเด้อบ่ได้รู้จักแมลงหยังก็บอกได้ครับ <laughs> มันมักกินใบไม้นะครับผม โอเคครับลุงแม็กก็ได้คำตอบแล้วสรุปคือ เห็ดยังบ่ทันได้ออกครับ ประมาณเดือน มิถุนาหรือกรกฎาคมพู้นล่ะลุงแม็กจั่งสิมายามอีกเที่ยหนึ่ง มาจอบเบิ่งอีกเที่ยหนึ่ง สรุปคือเห็ดยังบ่ทันออกครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลุงแม็กก็จะขอเก็บบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับการชมคลิปจนจบ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ลุงแม็กนะครับโดยการกดไลค์ ผู้ที่มาชมคลิปใหม่ก็กดติดตามให้ลุงแม็กเด้อครับ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ